สวัสดีค่ะ มาอยู่กับช่องแก้มปนัดดาลำเพลินโชว์ Official ค่ะพ่อพ่อแม่แม่ มื้อนี้นะคะเรามีนัด ซ้อมก่อนเต้ย ไว้ก่อน พ่อสวัสดีจ้า ซ้อมก่อน รำตอนบ่ายพ่อสวัสดีจ้า ถึกเลขบ่จ้าพ่อ เอาเขาพากันมาแล้ว วันนี้มีนัดบ่ายสามครึ่ง วงหนึ่ง สิเจ็บสิเหงาก็บ่เป็นหยัง สวัสดีจ้า อันนี้คืออหย่างนะ น่าจะจอ นี่ค่ะ จอ แอล อี ดี อ๋อนั่งเนี่ยนั่งเนี่ย เรือคนที่เฮ็ดอิหยัง
ไม่นั่งบอก
โอ้ยอยากนอนเด้ ขอนั่งกัน โอ้ เบิ่งมื้อนี้ก็คือแบบเวทีจัดเต็มแล้วค่ะ เพราะ เขามื้อคืนนี้เขาเอาจอลง
งานให้ทายแป้ง
เอาจอลงแล้วก็ ใส่ ระบบฟงระบบไฟให้มันแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ฉาก เย็นนี้อาจารย์นักดนตรีก็สิขน
เปิดหวยเร็ว เปิดจังไดมาเถอะว่าเจ็ดเจ็ด ๆเอานี่เหลืออันเลขบนแหม่ เปิดเนี่ย
ที่วัดนะคะ
เลขแม่นวด สามหกตรงกันเป๊ะ
สิเจ็บสิเหงาก็บ่เป็นหยัง ไอ้เพิ่นเอาจอลง จอ แอล อี ดี นะคะ ฟ้ามันสงสัยน่าจะทางคันนะของจอ แอล อี ดี
เปิดเปิดเปิดแต่ลำโพงความ
ฮะ
มันมีใส่กล่องให้เบิ่งแหน่เด้อ เก้าเจ็ดแปด
<laughs> อันนี้คืออย่างหวยรางวัลที่หนึ่งใช่ปะ
แปดเจ็ดหกเก้าเจ็ดแปด เจ็ดแปดเกือบได้กีด เอาแม่
เอ๊ะ
อะไร
สวัสดีครับเอานี่คือหายดีหรือยังอันนี้หายดียัง
พี่ตกนั่งร้านอีกมันแผลมันก็ไปกระแทกเหล็ก
ตกนั่งร้านอีกโอ้ดีเลยวะเกิดมาโชคดีเบ้อ ประทับใจ
เหล็กมันหัก
เกิดมาโชคดีค่ะ สวัสดีจ้ะ
ที่เจ็บตัว
สวัสดีจ้ะ
เอาพ่อไปเลย เมื่อวานก็เห็นพ่ออยู่
หมอนี่มาอยู่จ้ะแต่พ่อกลับแล้ว
กับเส
กลับกลับบ้านชัยภูมิ
เอาบ้านเขาพูดนะ
แม่น
แล้วคือมันขับรถเถอะ
อ๋อเราก็คิดว่าลูกสาวเนาะลูกสาวกำลังไงเป็นสาวเนาะเขาก็ต้อง
มันกำลังดื้อ
บอกเรากันเลยเออมาเฝ้าแน่เพราะว่าตามไว้ตามไว้ ลูกสาวกำลังเป็นสาว ไม่ดื้อค่ะ ไปหาถ่ายคลิปกัน
แก้มแก้มมาแล้วกับบักแก้ม
สวัสดีค่ะ เป็นไอ้คลิปคลิปที่ถ่ายนะแม่เป็นคนถ่ายจะห่างหนูเป็นคนลง
<laughs> ว่า
ถ่ายถ่ายพ่อนะคะ
อืมต้นเบิ่งหลายได้แหละ
ออกกำลังกายค่ะ
เขาเจะว่าหาเตรียมยาดมยาล้มยาหม่องไว้พ่อน้ำแนวกันโอ้ยก็สิดูถูกกันแท้
เขาบ่ดูถูกเขาเห็นพ่อไง นางเอกของเราสวัสดีค่ะพี่น้ำหวาน เอาอีทายค่ะเจ้าเอา ถือหวยบ่ เอา บ่ได้ยินเสย มาฮอดโดนยัง อ๋อ <laughs>
เอาฉันสื่อหนึ่งหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดไหม
ฉันสื่อหนึ่งหนึ่ง
ตอนนี้คือหน้าเวทีเสียงกันค่ะ
เสียงในตัวละห้าบาท
โคตรจะดูมันมอง
ตอนนี้
เราเน้นทำงานเอาดีกว่า
ใช่มันไม่ออกแล้วไม่ได้ตังค์หรอ
เจ็บเสียตอนนี้ก็คืออาจารย์นักดนตรีกะ กำลังพากันขนของมาเพราะว่านัดสอบ น่าจะเป็นช่วงแรงๆนะคะพ่อพ่อแม่ พ่อกันใช้หวยก็มาถึก เออเลิศเลิศเลิศ ตอนนี้หน้าเวทีมีแต่เสียงเรื่องหวย มันก็บ่รู้เรื่องแล้วพอแล้ว ยังเหนียวคนเอาสายมาตาก ชั่วโมงอันนี้พี่เพลงวงหนึ่งนะคะ สิเจ็บสิเหงา ก็บอก เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ ขอขออนุญาตถามนะขออนุญาตสัมภาษณ์
อ่ะ
อันนี้ทรงผมทรงหยังคะเนี่ย
ต้องต้องนางพญาจ้าต้องนางก่อน
อันนี้คือแอดแอดมินวงไหนก่อนเนี่ย
ไอ้วงวงหนึ่งค่ะวงหนึ่ง
เออ เออ
เลิศบ่เลิศบ่
โอ้หนูมากหลาย
เลิศบ่เลิศบ่
เลิศเลิศที่สุดในโลก
เลิศแพ้กันบ่
แม่มองตั้งแต่พุ่นละหน้าหน้าโดมยังยังเบิ่งออก
ไอ้ นางเพิ่น ยังชัดเลยแมันบ่
ชัดค่ะ ชัดแจ๋วเลย ค่ะพ่อพ่อแม่
พี่เคยเป็นพระเอก
อันนี้หนูเมื่อยหลาย หัวจะตื่น อ้ายมาเคาะห้อง หลับค่ะหลับกินข้าวมาอิ่มหลายแล้วก็นอนนอนนอนค่ะ อันนี้ก็เลยจะติดไฟช่วงข้างหลังตรงนี้แล้วก็จอ แอล อี ดี ตรงนี้แล้วมีจอตรงนี้พอนะคะ จอตรงนี้สองฝั่ง ก็หลายพ่อพ่อแม่แม่หนูว่าหน่วยที่บอกว่าจอ แอล อี ดี วง ลำเพลินโชว์เราโคตรหลายเลยรอบเนี่ยแบบเยอะมาก แล้วตอนนี้เพิ่นหาอหย่างอยู่ นัดบ่ายสามครึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ซ้อมเลยนะคะตอนนี้บ่ายสามกว่าแล้ว แล้วนี่หนูอะ ยังซึมนอนอยู่ เชื่อได้ยังเมื่อเอิญกะสิผู้ชายก็สิเขานะคะมาที่ว่าไป ผู้ชายก็จะเข้าด้วยก็ ฝากเป็นกำลังใจพี่ๆแดนเซอร์สาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยเด้อส่วนนิวเจนก็บ่ได้เต้นนะคะเพราะว่ามันเป็นโชว์ฟิลาเน่เนาะก็จะให้มีแค่ แบบ แดนเซอร์เต้นนะคะแล้วสำหรับคลิปนี้ด้วยค่ะพ่อแม่หนูขออนุญาตปิดคลิปนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ